สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างนะครับเทียบชนสองสูตรนะครับเป็นสูตรลาวพัฒนานะครับแล้วก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับมาดูวิธีการคำนวณนะครับสูตรที่หนึ่ง เอาหลักสิบล่างนะครับบวกกันหกครั้งนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองนะครับสูตรที่สองหลักหน่วยบนบวกกันสี่ครั้งนะครับบวกสิบล่างสองครั้ง บวกสามคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็บวกสองเหมือนกันมาดูย้อนหลังงวดแรกนะครับสูตรที่หนึ่ง คำนวณได้สามกับห้าสูตรที่สองคำนวณได้ห้ากับเจ็ดมีเลขห้าตรงกันนะครับแล้วผลรางวัลมันออกสอง ห้านะครับ เลขห้า นะครับก็เข้านะครับเข้าในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ถูกงวดแรกนะครับ ทั้งสองสูตรเข้าในงวดนี้นะครับ งวดถัดมานะครับสูตรแรกได้สาม ห้า สูตรที่สองได้เจ็ด เก้านี่ถ้าตัวเลขมันไม่เหมือนกันก็จับคู่ได้เลยนะครับอาจจะเป็นสาม เจ็ด สาม เก้า ห้า เจ็ด ห้า เก้านะครับงวดนี้ออกสาม เจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่ง เข้าเลขสามสูตรที่สองเข้าเลขเจ็ด นี่ก็จะได้หลักสิบสูตรหนึ่งหลักหน่วยสูตรหนึ่งนะครับ ก็ถูก งวดถัดมานะครับ สูตรแรกได้เก้า หนึ่งสูตรที่สองได้เก้า หนึ่งนะครับ สูตรมันบวกสองเหมือนกันนะครับดังนั้นมันมีโอกาสที่จะบวกแล้วจะได้ตัวเลขเหมือนกันนะครับงวดนี้ออกหนึ่ง สองนะครับมัน เหมือนกันหมดเลยก็จับคู่ไม่ถูกนะครับออกหนึ่ง สองเข้าเฉพาะเลขหนึ่งตัวเดียวนะ แต่มันก็มานะครับมาในหลักสิบนะเลขหนึ่ง งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งได้เจ็ด เก้า สูตรที่สองได้เก้า หนึ่งนะครับมีตัวเลขเหมือนกันคือเลขเก้านะครับผลรางวัลออกสอง เก้า เลขเก้า เข้าในหลักหน่วยล่างนะครับถูกต้องนะครับ แล้วก็งวดถัดมานะครับสูตรแรกได้สาม ห้าสูตรที่สองได้หนึ่ง สาม งวดนี้ออกเบิ้ลสาม สามนะมีเลขสามนี่เหมือนกันเห็นไหมครับ ออกเบิ้ลสาม สามก็ ถูกนะครับ มาดูงวดล่าสุด สูตรที่หนึ่งคำนวณได้เก้า หนึ่งสูตรที่สองก็คำนวณได้เก้า หนึ่งได้ตัวเลขเหมือนกันนะครับ ออกเบิ้ลหนึ่ง หนึ่งนะครับคือสองตัวล่างงวดล่าสุดออกเบิ้ลหนึ่ง หนึ่ง เข้าเลขหนึ่งเข้าเลขหนึ่ง นะครับ สถิติสูตรนี้เข้ามาทั้งหมดหกงวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเอามาดูแนวทางในวันนี้นะครับผมก็รีบหน่อยเนาะเวลามัน ก็เหลือไม่มากแล้วนะครับก็ ดูสูตรที่หนึ่งวิธีการคำนวณนะครับ หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่งตั้งนะครับ สูตรแรกเนี่ยมันคำนวณง่ายนะครับเอาหลักสิบล่าง ตรงนี้บวกกันหกครั้งนะครับ แล้วค่อยบวกหนึ่งคงที่เท่ากับ x บวกสอง ดังนั้นหนึ่งบวกกันหกครั้งจะได้หก แล้วมันจะบวกหนึ่งคงที่นะครับ เท่ากับหกบวกหนึ่งก็ได้เจ็ด ได้เลขเจ็ดเป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรจะบวกสองเหมือนกันเลยนะครับ เจ็ดบวกสองได้เก้า ดังนั้นได้เจ็ดกับเก้านะครับ สูตรแรก เจ็ดเก้า ตัวใดตัวหนึ่งในนี้แหละคาดว่าจะมานะมาดูสูตรที่สองตัดสินนะครับ สูตรที่สอง เอาหนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งตั้งนะครับ ใช้หลักหน่วยบน บวกกันสี่ครั้ง บวกหลักสิบล่าง สองครั้งสูตรนี้บวกสามคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองเหมือนกันนะครับ ดังนั้นสี่ เจ็ด ยี่สิบแปด บวกหนึ่งบวกกันสองครั้งได้สอง สูตรนี้บวกสาม นะครับเท่ากับ ยี่สิบแปดบวกสองก็ได้สามสิบ สามสิบบวกสาม สามสิบสามได้เลขสาม สามมันต้องบวกสองเหมือนกัน สามบวกสองได้ห้า สามห้านะครับ สูตรที่สอง สามกับห้า ท่านผู้ชมสังเกตอะไรไหมครับ ตัวเลขมันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ามันไม่เหมือนกันจับคู่เลยเหมือนกับงวดแรกที่ออกเห็นไหมครับงวดแรกในสามห้ากับห้าเจ็ด แต่งวดนี้มันก็เจ็ดเก้ากับสามห้านะครับตัวเลขมันไม่เหมือนกันนะจับคู่ นะครับได้เจ็ดสาม เจ็ดสามเจ็ดห้า นะครับแล้วก็ เก้าสาม เก้าห้า แต่ก็ต้องกลับด้วยนะครับเป็นสามเจ็ด เป็นห้าเจ็ด เป็นสามเก้า แล้วก็เป็นห้าเก้า นะครับ รอผลออกวันนี้ นะครับ ซึ่งในนี้มันก็จะไปตรงกับชุดสรุปที่ผมทำเอาไว้นะครับ ผมไปเน้นเจ็ดสาม สามเจ็ด ไปเน้นเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับ <laughs> นี่นี่มันจะตรงกันกับตรงนี้เลยนะครับ เจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ด หรือถ้าใครชอบเลขเก้า เก้าสาม เก้าห้า สามเก้า ห้าเก้าได้หมดนะครับ ยังไม่รู้ว่ามันจะออกทางไหนนะครับแต่ผมมั่นใจว่ามันจะต้องมีในนี้นะครับงวดนี้นี่ ผมคิดว่ามันน่าจะมีในนี้นะครับท่านผู้ชมมาลองไปดูนะผมก็ อธิบายสูตรไว้หมดแล้วเขียนไว้หมดแล้วเนี่ยมันคำนวณตามได้เลยถ้างวดนี้เข้านะครับถ้าวันนี้เข้าในนี้ งวดหน้าท่านผู้ชมเอาไปคำนวณได้เลยนะ คำเตือนนะครับผมสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับตัวเลขมันจะออกตัวไหนก็ไม่มีใครทราบนะครับสูตรคำนวณเช่นกันอาจจะมีทั้งสูตรที่เข้าและสูตรที่หลุดปะปนกันไปนะครับอยู่ที่ความพึงพอใจของท่านผู้ชมว่าชอบสูตรไหนก็เลือกนำมาเป็นแนวทางได้เลยนะครับ เอาวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้ ขอให้มานะ <laughs> ผมบอกเลยขอให้มานะสี่ตัวนี้ตัวไหนก็ได้นะตัวนี้วันนี้นะครับ เออถามว่าชอบตัวไหนนะใจผมก็ชอบห้าเจ็ดนี่ใจผมชอบเจ็ดห้านะ กับห้าเจ็ดตัวอะไรตัวหนึ่งนี่ เจ็ดสามนี่ผมอาจจะลองลองนะ เจ็ดสามนี่ผมอาจจะลองลองแต่ผมผมชอบเจ็ดห้าห้าเจ็ดมากกว่านะ อ่าเจ็ดสามสามเจ็ดนี่ก็ไม่ได้ทิ้งนะคือชอบเหมือนกันห้าสิบห้าสิบนะครับ ชอบพอๆกันแต่ว่าใจหนึ่งก็เอียงไปทางเลขห้านะครับใจหนึ่งก็เอียงไปทางเลขห้านะครับ เอาวันนี้มันจะออกตัวไหนก็ได้สี่ตัวนี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีให้ถูกรางวัลมีตังค์ใช้กันทุกคนนะครับถ้าชอบแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง ผมเอาไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆบางวันผมก็ลงให้ไวบางวันมาช้าก็อาจจะมาช้าแบบนี้นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ทิ้งท้ายไว้แค่นี้เลยเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่อีกทีนะครับสวัสดีครับ